สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M มาวันนี้เรามารีวิวของนี่ของเล่นใหม่ที่เราเพิ่งได้มา ตัวนี้ก็คือ Gundam Marker EX นะ นี่ตัวนี้เป็นของเล่นใหม่ล่าสุดเลย ที่ช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะขาดตลาดไปอยู่ช่วงหนึ่งนี่เราเพิ่งสั่งมาได้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่เราต้องจะเอามาทดสอบวันนี้คือตัวอะไร นี่เลย ตัวนี้เป็น Gundam Wing โจโฉเนาะจากตัว Gundam สาม อาร์ เอส ดี สามก๊ก คือตัวเนี้ยเราเซ็งกับมันตั้งแต่ตอนเราซื้อมาแล้ว คือตัวปีก ปีกเป็นแบบพลาสติกชิ้นเดียวนะ พับไม่ได้ ไม่มีลูกเล่นอะไรเลย แล้วก็สีก็ไม่ได้ใสด้วย ก็เป็นสีเทาแบบตุ่นๆนะ มีความแบบฉีดเมทัลลิกมานิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย วันนี้เราก็เลยจะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาลองทาเป็นสีสีเงินด้วยปากกา Marker ด้ามนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยนี่สองฝั่ง อืม แวววับ คือสีเนี่ยในความคิดเราเนี่ยคือแห้งเร็วมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มีอยู่จังหวะหนึ่งพอเราเราทาปุ๊บแล้วเราก็หมุน เออ เอา เอาอีกนิ้วหนึ่งอะช่วยประคองชิ้นงาน อะไรแบบเนี้ย ก็คือมันก็แห้งแล้วอะ นี่นี่ก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ สองชิ้นเนี่ยใช้เวลารวมกันไม่ถึงสิบนาทีนะ คือเอาจริงๆถ้าถ้าระบายแบบเพลินๆเลยเนี่ยก็ห้านาทีก็เสร็จ แล้วก็อย่างคือชิ้นงานที่เราเอามาเนี่ยมันมีร่องค่อนข้างเยอะ ก็ต้องมาตามเก็บร่องหน่อย เพราะว่าอย่างหนึ่งคือหัว Marker เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นี่ให้ดูนะ เนี่ยมันใหญ่ขนาดเนี้ย อืม มันก็เลยจะลงไปในร่องยากนิดนึง แต่ข้อดีของหัวใหญ่ก็คือเวลามันแต้มตรงพื้นพื้นเรียบเนี่ยมันจะเร็ว โอเค อันนี้ ทั้งสองชิ้นเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ นี่ นี่เลย โอ้โห แวววับ อืม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ก่อนและหลังที่เราทาเนี่ยจะเป็นยังไง ไปไปดูกัน โอ้โห เล่นไฟแบบ ริบๆเลย นี่จะเห็นว่านี่เราเปรียบเทียบให้ดูเนาะ ก็คือตรงตรงเนี้ย ตรงที่เป็นสีทองเนี่ย ก็คือนี่จะเป็นสีกระป๋อง คือปกติเราเป็นคนต่อกันดั้มก็คือต่อดิบนะ เราไม่ได้ทำสี แต่ว่าตัวนี้เราพ่นสี เอาสีกระป๋องมาพ่นนะ จะเป็นความด้านๆแนวไหนนิดนึง แต่พอเป็นตัวเนี้ย ตัว Marker เนี่ย ตัวเนี้ย เออ ตัวเนี้ย EX เนี่ย จะเห็นว่าแววแบบ แวววับเลยอ่ะ ฮะ เป็นไง รู้สึก ชอบกันหรือเปล่า ส่วนตัวเราเราชอบนะ เพราะว่า สายต่อดิบอย่างเราอ่ะ เราขอแค่แบบให้มันมีวิบๆแค่เนี้ย เราก็รู้สึกโอเคแล้ว เออ เนี่ยอ่ะให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหม เออเนาะ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะมีแค่สีเงินกับสี เมทัลลิกสีอื่นๆนะ ตัวที่เรารออีกสีหนึ่งก็คือสีทอง เพราะเราอยากจะเปลี่ยนตรงเนี้ย อ่า เป็นแบบนี้เหมือนกัน ตัวอย่างเงี้ย โอเค อ่า นี่ เดี๋ยวเราให้ดูตัวปากกาชัดๆ ตัวนี้นะ ก็ไปหาซื้อกันได้ ใน Shopee หรือในเว็บไซต์ทั่วไปก็เริ่มมีมาขายแล้ว ตอนแรกมันขาดตลาดไปอยู่พักหนึ่ง เราก็เพิ่งได้มาสอง สองแท่ง เราซื้อมาสำรองไว้เลย ส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ ก็คือถ้าจะให้ทำทั้งตัวเนี่ยก็ควรจะเป็นกันดั้มที่ตัวเล็กๆ เออ หรือว่าเก็บ detail นิดๆหน่อยๆ ตรงส่วนอาวุธตรงส่วนอะไรแบบเนี้ย โอเค เป็นไง ชอบกันไหม ถ้าชอบคลิปแนวนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามีตัวกันดั้มหรือตัว อุปกรณ์อื่นๆมาแนะนำเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อต่อไปมาให้ทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ